สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Signo E-Sport Channel นะครับ ก็วันนี้นะ อยู่กับแอดบอยนะครับ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวนะครับ เป็นไอเทมชิ้นใหญ่เลยครับ ก็คือเป็นตัว gc-207 นะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเนี่ย ก็คือ Branco นะฮะนะครับ เป็นเก้าอี้รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งเก้าอี้รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ตัวใหญ่ อย่างแอดเนี่ยนั่งสบายเลย เพราะว่าตัวฐานรองนั่งเนี่ยมันจะไม่มีขอบขึ้นมา เลยทำให้นั่งสบายขึ้น ซึ่งมี 2 สีด้วยกันตามที่เห็นอยู่นี่เลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการรีวิวแล้วก็ประกอบให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเป็นตัวสีดำก็เดี๋ยววิธีประกอบยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับทีนี้ก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นกล่องของมันนะครับ แต่ว่าแอดเนี่ยเอาของออกมาหมดแล้วนะครับ มันวางอยู่ข้างล่างเนี่ยมองไม่เห็นหรอก แต่เดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาทีละอัน แล้วก็ประกอบไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าในกล่องเนี่ยที่มันต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่มีมาให้นะหนึ่งเลยก็นี่เลยสำคัญเลยนะฮะคือตัวคู่มือแล้วก็เป็นหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมแล้วก็น็อตแล้วก็ตัวจุกปิดฝาน็อตเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆมันจะมีน็อต 2 ตัวนะครับ
น็อตข้างใช่ไหม
เอาไว้ยึดพลาสติกด้านข้างแล้วก็หกเหลี่ยมให้นะ เดี๋ยวหาว่าไม่มีประแจหกเหลี่ยมให้ แล้วก็มีตัวปิดพลาสติกจุกน็อตอะด้านข้างนะครับ ส่วนไอ้กระดาษดำๆข้างหลังเนี่ยคือคู่มือนะแกะให้ดูเลยดีกว่า วันนี้ไม่มีตากล้องนะฮะตากล้องไม่อยู่เลยต้องเดินมาอย่างนี้แหละ นะ เนี่ยนะครับ เป็นคู่มือนะอันเนี้ย มันกางออกมาได้นะครับ นี่วิธีประกอบด้านหลัง
<laughs>
แต่ว่าเราจะไม่ประกอบตามคู่มือนะฮะ
ถุงมือ
มีถุงมือมาให้ด้วย แล้วก็นี่เลยใบประกันนะครับ1ใบสินค้าตัวนี้มีรับประกัน1ปีนะครับเอาไปให้ดูใกล้ๆนะครับ
คงรู้ๆกันอยู่นะครับว่าต้องทำยังไงกันบ้าง
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ Signo E-Sport ไปแปะอะไรก็ได้นะครับ
ก็มีเฉพาะในซีรีส์ e-sport เท่านั้นนะครับ
ใช่นะฮะ ทีนี้เราให้ดูไอของที่เราต้องใช้ไปแล้วนะครับ
เรามาดูตรงส่วนของเก้าอี้นะครับว่าเราจะเริ่มประกอบจากส่วนไหนก่อน
ก็แนะนำว่าถ้าซื้อไปนะเราเอาลังตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวเบาะอันนี้คือตัวดูก่อนด้านหน้าก่อน อันนี้คือตัวเบาะนั่งนะฮะตัวเบาะนั่ง
จะเป็นสีดำนะครับ
อันนี้คือด้านล่างของมันนะครับ ถามว่ามันมีน็อตมาให้ไหมนี่นะน็อตจะเห็นอยู่นะครับ ว่ามันถูกยึดมาไว้ตามรูนะครับ
ถามว่าเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อ QC รูน็อตนะครับไม่ให้มันเกิดปัญหานะ
เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาแบบว่าเอาไปแล้วรูน็อตใส่ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะขั้นแรกเลยนะฮะก็ให้เอาประแจที่มันอยู่ในกล่องอันเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับเอาออกมาตอนนี้เราจะช่วยกันก็คือให้เอามา2อันเป็นประแจอันนี้นะครับ
ไขมัน ใช่เนี่ย เป็นประมาณ เนี่ย เป็นหกเหลี่ยมนะคือข้างหนึ่งเป็นปัจแจและข้างหนึ่งเป็นหกเหลี่ยมนะครับเนี่ยนะ
หกเหลี่ยม โอเคก็ให้ไขน็อตด้านล่างเนี้ยฮะออกให้หมดเลย ก็ถ้าซื้อไปตอนแรกเนี่ยมันอาจจะ แน่นหน่อย
นี่คือน็อตของเก้าอี้นะที่ใส่ตรงตัวเบาะนะที่แอดถอดมาเมื่อกี้เห็นป่ะ
มันเป็นน็อตเลสสีเงินนะครับขั้นตอนที่2ก็คือให้เราเอาแขนเนี่ยยึดเข้ากับตัวเบาะนั่งนะฮะจะรู้ได้ไงไหนซ้ายไหนขวาก็ดูนะครับมันมีบอกนะครับ
อันนี้เป็นตัว L นะ
ข้างที่น้องเดย์ถือก็คือข้างซ้ายนะครับ
ตัว L เป็นซ้าย
ส่วนที่แอดถือเป็นขวานะครับใส่ขวาใส่ซ้ายยังไงให้ดูอย่างนี้นะดูที่เบาะนั่งนะครับฝั่งที่มีเนี่ยอันนี้คือตัวปรับระดับนะคือฝั่งขวาก็ให้เราเอาตัว
คือ
R เนี่ยนะฮะ
ตัว R
ใส่เข้าไปด้านนี้ด้านที่มีที่ปรับนะส่วนซ้ายก็ใส่ฝั่งนี้นะครับ
สังเกตนะครับเราให้ตรงเนี้ยตรงหน้าตรงเนี้ยหน้าตรงนี้จะใหญ่กว่านะเอาออกไปทางที่เราเอาวางขาออกนะก็คือช่วงนี้นั่นเอง
ใช่ด้านหน้านะครับแล้วก็ยึดน็อตไป นะครับพอเราใส่เข้ามาอย่างนี้แล้วก็เอาประแจเนี่ยไขให้มันแน่นนะครับแนะนำว่าให้ไขให้แน่นที่สุดนะตรงเนี้ย
ก็คือสุดแรง
แน่นเท่าที่จะแน่นได้นะฮะ
เกิดเราไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
เพราะเรานั่งตลอดเราไม่ได้คิดจะถอดไปไหนอยู่แล้วนะครับเราคงไม่แบบถอดไปนั่งหน้าบ้านหรือย้ายไปริมหาดอะไรอย่างเงี้ยฮะคงไม่มีแล้ว ก็หลังจากใส่แขนได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ
ใส่ตัวนี้ตัวลิฟต์หรือว่าตัวปรับระดับมานะเนี่ยส่วนด้านเนี้ยคือเนี่ยนะครับสังเกตว่าตรงเนี้ยมันจะมีลูกศรเนี่ยเห็นปะเห็นปะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นลูกศรเหมือนลูกศรชี้ไปตรงเนี้ยให้มันออกด้านหน้านะครับตรงที่ขาเราวางนะ
ก็ดูตรงนี้ก็ได้กลมๆเนี่ยมันต้องไปด้านที่
ขาเราเนี่ย
ที่ขาเราออกนะครับซึ่งเป็นด้านคนละฝั่งกับที่มีเหล็กนี่นะวางลงไปนะครับให้ตรงกับรูน็อต แล้วก็ยึดน็อตเข้าไป ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับแนะนำว่าให้ไขให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะฮะ เสร็จแล้วทีนี้หลังจากที่ประกอบตัวนี้ได้แล้วใช่ไหม ก็จริงๆจะใส่โช้คเลยก็ได้นะครับ
หรือจะไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเราเอาโช้คมา นี่นะครับอันนี้คือตัวโช้คนะครับนี่คือโช้คคลาส 4นะฮะเป็นโช้คเกรดโรงงานนำเข้านะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งรองรับน้ำหนักได้ถึง150
หรือว่ามากกว่านั้นนะครับเหลื่อมล้ำได้นิดหน่อย
แล้วก็จะมีตัวฝาครอบกระบอกโช้คนะฮะคือมันต้องใส่อันนี้เข้าไปที่โช้คก่อนนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะให้มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาด้านหัวที่เป็นขาวๆเนี่ยนะครับ
ขาวๆเนี่ยครับจิ้มลงไปในรูเนี่ย
มันจะมีรูอยู่ที่ตรงตัวลิฟต์นะครับใส่เข้าไป เสร็จแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เราเอานี่เลยอันนี้คือขาของเก้าอี้นะครับคือเป็นตัว5แฉกนะฮะมันก็จะมีรูให้เราเอาตัวโช้คเนี่ยกระบอกโช้คเนี่ยสวมเข้าไปที่รูครับอย่างนี้นะ แล้วเราก็เอาล้ออันนี้เป็นล้อไนล่อนอย่างดีนะฮะ
ครับ
ที่ขายมาไม่เคยมีแตกเลยนะฮะให้ดูที่หัวนะตรงหัวเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกเป็นเดือยล็อกเข้าไปนะครับ
เนี่ยครับมันไม่ใช่น็อตแตกนะเนี่ยหาคนตอกมันเป็นตัวล็อกอีกทีหนึ่งนะ
เพื่อให้มันแน่นนะครับเวลาเราใส่นะดันเข้าไปครับซึ่งรุ่นนี้ดีมากก็คือ
กดลงไปเลย
ดันง่าย
ต้องบอกว่ารุ่นเนี้ยใช้แรงน้อยกว่ารุ่นอื่นนะ
หลังจากได้แบบนี้แล้วนะฮะแนะนำให้กดตรงนี้ให้แน่นนิดนึง แล้วเราก็เอาลงจากไอ้หลังเนี่ยครับโอเค เดี๋ยวเอากล่องใส่หัวออกไป
มันจะได้ประมาณนี้อ้าวไม่เห็น
เดี๋ยวกล้องลงให้นะฮะจะดูวุ่นวายหน่อยๆ
<laughs> เดี๋ยว ใช่ครับเพราะว่าเราอยู่กันไม่ครบนะ
ประกอบเองด้วยแล้วก็จับกล้องเองด้วยนะ
เนี่ยครับมันจะได้ประมาณนี้ที่แอดประกอบกันไปเมื่อกี้นะครับส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใส่เบาะนะเนี่ย เราให้ดูตัวเบาะก่อน
ตัวเบาะนะก็สำหรับสีดำนะครับจะเป็นลายแบบลายรูอ่ะเหมือนเขาเรียกอะไรวะ
รูระบายให้
เป็นหนังระบายอากาศได้นะครับให้ดูใกล้ๆเห็นไหมมองเห็นมันจะเป็นรูๆอ่ะถอนเงานิดนึง
ใช่ครับ เห็นอยู่ครับเห็น
เห็นเนาะ
เนี่ยเห็นไหม
นะครับซึ่งสีดำรุ่นก่อนเราจะเป็นเคปล่าใช่ไหมแต่รุ่นนี้จะเป็นแบบหนังระบายความร้อนได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหมอนเนี่ยเห็นไหม
ก็
มันจะแบบปรับขึ้นลงได้เลยนะครับ
คือเราจะไม่เห็นเชือกนะครับเพราะว่าเชือกก็ซ่อน
แล้วก็ตัวนี้นี่แอบตังเมียได้นะฮะ
อย่าไปบอกเขาสิเขาก็รู้หมดเลย
เป็นรู ข้างหลังนะครับอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน็อตเนี่ยมันจะถูกยึดมาให้ด้านข้างนะฮะ
ซึ่ง
จริงๆมี2ตัว
แกะเล่นไปแล้วเมื่อกี้
แต่อันนี้ออกไปตัวหนึ่งนะนะครับน็อตจะอยู่ด้านข้างนะเดี๋ยวบางคนบอกว่าไม่มีน็อตมานะครับมีนะอยู่ตรงนี้นะทีนี้เราก็จะทำการเอาตัวพิงหลังยึดเข้ากับตัวนั่งนะครับ
ก็มีหมอนรองคอด้วยนะครับตรงนี้เป็นแบบสายคาดลงไปนะแบบนี้
ลองออกก่อนก็ได้
เป็นแบบสายคาดไปนะ ก็เป็นลายรูระบายอากาศกันเราไม่โฟกัสเลยก็จะคล้ายๆกันนะโฟกัสนะครับ <laughs> ไม่โฟกัส
เห็นอยู่นะฮะ
อาจจะเห็นอยู่นะก็ลายเหมือนกันนะครับประมาณนี้
ก่อนจะใส่น็อตนะครับต้องเอาน็อต
ออกก่อนนะ
ออกก่อน <laughs> ไม่ใช่ไม่เอาออกนะ ก็ตรงนี้นะครับใส่ให้ตรงนะฮะแล้วก็ดูรู
รูมันด้วยนะ
แนะนำว่าเนี่ยจะให้ดูด้านนี้ก็ได้
นำไม่ใส่ด้านบนก่อนใช่ไหม
ให้ใส่รูบนก่อนยึดรูบนก่อนนะครับ
ถ้ายึดรูบนได้ก็สบายนะครับ
แบบนี้ ไขเข้าไปให้มันพอประมาณนะไม่ต้องตึงนะครับไม่ต้องตึงอย่าเพิ่งแน่นตรงนี้ทีนี้เราก็มาไขข้างล่างใส่ตัวล่างเข้าไป พอใส่ตัวล่างเข้ามาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับทีเนี้ยเวลาเราใส่นะแอดแนะนำให้ใส่แบบนี้ครับถ้าสมมติว่าคุณไขด้านซ้ายก่อนอย่างแอดนะก็ให้เราไขตัวบนด้านซ้ายนะครับน็อตตัวบนด้านซ้ายให้แน่นก่อนไขให้แน่นไปก่อนเสร็จแล้วให้มาไขด้านขวา
ออก
ด้านขวาใส่ได้ยัง
ใช่
ใส่ด้านขวาด้านล่างให้แน่นก่อนนะฮะก็คือเอาง่ายๆสลับกันอะถ้าสมมติว่าซ้ายขันบนขวาให้ขันล่างนะฮะไม่งงเนาะ
ก็เหมือนตัว X อะครับไขว้นะไขว้อย่างเงี้ย
ฝั่งนี้จะขายยากนิดนึงเพราะว่ามันจะติดตัวพลาสติกตรงนี้นะฮะเราต้องคอยถอดออก ดูนะ ซ้ายบนขวาล่างนะครับให้แน่นนะฮะแล้วก็สลับนะครับหลังจากขวาล่างแน่นแล้วเนี่ยก็ให้ไขซ้ายล่างแล้วก็ถึงไปขวาบนเป็นตัว X อะครับเนาะประมาณนี้นะครับ
ถ้ามี2คนก็ไขพร้อมกันได้
หลังจากที่เราไขได้เรียบร้อยแล้วนะฮะให้เอาตัวฝาพลาสติกตัวนี้นะครับซึ่งมันจะเหมือนกันสองด้านนะ
เหมือนกันนะครับทั้งสองด้าน
มาใส่ครับประกบเข้าไปก่อนแต่อย่าเพิ่งใส่ล็อกตรงนี้นะตรงนี้กับรูตรงนี้มันจะเป็นล็อกนะครับอย่าเพิ่งใส่ให้มันแน่นนะแล้วเราก็เอาน็อตนะครับมา
ทิ่มเข้าไป
ทิ่มเข้าไปหรือจะทิ่มก่อนก็ได้นะอย่างเงี้ย ทิ่มให้มันทะลุออกจากรูมาก่อนนะครับแบบนี้ เนี่ยนะแล้วเราก็เอาไขควงเนี่ย จิ้มไว้นะฮะแล้วก็ดูรูด้านข้าง แล้วก็ไขเข้าไปซึ่งน็อตเนี่ยนะครับจะยึดกับเหล็กดำนะ ได้ยังครับฝั่งนู้น
เดี๋ยวครับมันโยก
โอ
แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็ทุบเข้าไปให้มันเข้าร่องนะเพราะว่ามันท็อปนะ
เค
ไงเข้าแล้ว
ฝั่งนั้นเข้าแล้วใช่ไหมดูฝั่งนี้นะ เนี่ยเราก็กดตรงนี้นะครับให้มันเข้าไปในช่องของมันนะครับอย่างที่แอดบอกว่าเมื่อกี้อย่าเพิ่งใส่ให้เราใส่น็อตก่อนแล้วเราก็ค่อยกดลงไปมันก็กึกลงไปอย่างนี้นะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเอาจุกดำเอาหล่นตัวนี้
ก็มีอันนี้ ใช่
ใส่เข้าไปที่รูเพื่อปิดรูน็อต เสร็จปุ๊บเข้าไปนะครับเรียบร้อย
เร็วมากนะแบบเดียวเลย
เสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ
เราให้ดูสีนึงได้ไหม เริ่มอีกสีหนึ่ง อย่างที่แอดบอยพูดเมื่อกี้ครับมันมี2สีนะ
คือแอดชอบตัวนี้นะส่วนตัวนะครับว่ามันนั่งสบายมากเห็นไหมนี่แอดตัวใหญ่นะ
เห็นไหมครับ เพราะว่า
มันไม่มีล็อกมาบีบนะครับเวลานั่งเราจะรู้สึกว่านั่งได้นานนะ
ก็คือเหมาะสำหรับคนตัวใหญ่นะครับแต่ว่าคนตัวเล็กก็นั่งได้เหมือนกันถ้าเขาชอบตรงแบบตรงใหญ่ๆนะ
ใช่แอดหนัก135นะฮะแต่เก้าอี้ตัวนี้รองรับได้150แล้วดูองศาในการเอนนะฮะแอดจะเอนให้ดูอันนี้คือ เอนสูงสุดนะครับก็คือ170องศานะครับซึ่งตัวเก้าอี้เนี่ยมันจะมีตัวเขาเรียกอะไรนะตัวปรับเอนได้ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถดึงเข้าดึงออกได้นะฮะ
ด้านข้าง อยู่ตรงปีกผีเสื้อ
ถ้าเราดันเข้าไปนะครับมันจะล็อกมันจะแบบเอนตึกตึกตึกอย่างเงี้ยนะครับ
เห็นไหมครับ มันจะติดนะ
แต่ถ้าเราเอาออก
มันจะโยงไปเลยนะ
มันจะโยกลงไปได้เยอะลองกดดิ
ที่ปล่อยมันจะหงายแล้วเลย
<laughs> เหรอมันต้องนอนคนนอนแอร์สล็อตมันไม่อยู่นะครับ
คนนอนไม่อยู่นะ
นะฮะก็ประมาณนี้นะครับรุ่นนี้มีมาด้วยกัน2สี
มีสีดำแดงกับสีดำนะครับซึ่งสีดำจะมีรูระบายอากาศให้ตรงนี้ด้วยเนี่ยครับแถบยาวๆเลย
ใช่แต่สีแดงจะไม่ใช่นะฮะสีแดงจะเป็นแบบหนังเรียบไปเลย
สีแดง ใช่ครับ
อ่ะปิดคลิปครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะเจ้าตัว207 branco นี่นะก็หาซื้อกันได้แล้วตามสวยที่ทั่วไปนะครับ
ก็เริ่มมีวางจำหน่ายแล้ว
ราคาอยู่ที่ 5,000
990
ก็ 6,000 มีทอน
ประมาณ 6 ทอน10 บาท
10 บาทนะฮะสำหรับงานตัวนี้ดีมากนะฮะ
ก็เห็นว่าครับที่แอปประกอบมันง่ายมากนะเข้ากันล็อกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อยากให้ลองเอาไป นั่งดูสำหรับคนตัวใหญ่ก็นั่งได้ตัวเล็กก็นั่งได้นะฮะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะครับโอเคนะคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่กับสินค้าตัวต่อไปนะฮะ
ครับ อาจจะเร็วๆนี้
นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ